หนูดี Channel อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ หนูดีก็จะมาโชว์เล่นรถนะคะ ดูว่ารถแต่ละอย่างของหนูดีเล่นยังไงบ้างนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีรถทั้งหมดหก คัน หนูดีชอบคันไหนที่สุดคะ เอาชอบคันนี้เหรอ อะ คันที่หนึ่ง ปอร์เช่ คันนี้เล่นยังไงคะ อ๋อ ต้องขึ้นไปนั่งเหรอคะ นั่งได้กี่คนคะ อ้าวบอลหลุดแล้ว <laughs> อ๋อ อ๋อ ขึ้นไปนั่ง กดสตาร์ทตรงไหนคะ กดตรงไหนคะ อ๋อ กดสตาร์ท มีเพลงด้วยเหรอคะคันเนี้ย เดี๋ยวดูซิมีเพลงปะกดยังไง เพลงกด อ๋อ กดเพลงตรงนี้ อ๋อ ฟังเพลงก็ได้ แล้วก็ขับไปข้างหน้าได้ คันนี้เป็นอะไร มารับน้ำหนักเยอะแน่เลยน้องดี เพราะว่าน้องดีโตขึ้นไงนะพอบาซ่อมรอให้นะ แต่มันก็ยังเล่นได้อยู่นะ <laughs> โอ้ย เอามาขับพวงมาลัยได้นะ เอาหยุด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  โอ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย มาได้ยังไงเนี่ย อ่า ขับลงหญ้าเลยเหรอ เอากลับกลับไปฝั่งนู้น คันต่อไป พี่จักรยานสีชมพู คันนี้เราขี่ตั้งแต่ตอนเล็กๆนะคะ ปั่นก็ได้ใช่ไหมคะ เท้าปั่น อุ้ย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  หรือว่าจะให้พ่อแม่เข็นข้างหลังก็ได้ ให้ดูดีปั่นลองดู ปั่นได้ไหมเอาปั่นมาค่ะ อุ้ย ผิดทางแล้ว ต้องฝึกพลังขานิดนึง แล้วก็จะปั่นได้ ค่ะหนูดียังปั่นไม่ไป พลังขายังน้อย เดี๋ยวฝึกต่อไปนะ ไปแล้ว เราต้องใช้เท้าปั่นดิ ไป เล่นยังไงเอ่ย กดสวิตช์ไหมคะ ดูสิ มีเพลง เอ้า เพลงดับไปแล้ว โอ้โห ไปแล้ว โอ้โห อันนี้ใช้พลังอะไร พลังขา ไป ไปกันเลย โอ้ย แล้วเราก็ถีบไปอย่างนี้แล้วยกขาขึ้นนะคะ อ๋อ อันนี้ชื่อน้องแดง ม้าแดงขับยังไงคะ ม้าแดงใช้พลังอะไร ม้าแดงก็ใช้พลังขาเหมือนกันนะอ๋อจอด ม้าแดงก็นั่งแบบนี้ใช้พลังเท้าเหมือนกัน อ๋อ พลังเท้าอย่างนี้ แล้วก็ยกขาขึ้น อ๋อ น้องจักรยานขาว อันนี้ตั้งแต่ตัวเล็กๆ เออ ใช้พลังขาถีบเหมือนกันแหละลูก เออฮะแล้วก็ไปอย่างเงี้ยนะ <laughs> ตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊กตุ๊กติ๊ก ดึงดึงกระดึงดึงดึงกระดึงดึงดึงกระดึงดึงดึงเอาเลี้ยวกลับมาเลี้ยวกลับมา เลี้ยวกลับมาเร็ว อ๋อ ใช้การยกใช่ไหมคะ แล้วก็ไปอย่างนี้ ดึงดึงกระดึงดึงดึงนะ
หมดแล้ว
หมดแล้ว ม้าชมพูเล่นยังไงคะตัวเนี้ย มาใช้พลังอะไร พลังขาเหรอคะ อ๋อ ใช้พลังกระโดด อ๋อ เราต้องขาแข็งแรงด้วยใช่ไหม อ๋อ แล้วเราก็กระโดดไปแบบนี้ อ่ะกระโดดกระโดด ดึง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  โอ้โอ้ ม้ามีแรงพลังเยอะจริงเลย เอาละ เดี๋ยวขนูดีขอตัวไปขี่ม้าก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ อ่ะไป ดึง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 